ใช้ได้เลยครับไอเดียในการเรียบเรียงดนตรีก็ดี ความกล้าในการแสดงออกก็ดีนะครับ ขาดอยู่นิดเดียวคือ ต้องฝึกกันให้มากกว่านี้หน่อยนะครับ ความ เขาเรียกว่าดนตรีมันต้องมีแบบ เดี๋ยวรอรถหวอไปก่อน รถหวอมาเปลี่ยนอารมณ์ ครับน้องๆทำได้ดีมากครับครับขนาดอายุขนาดนี้ได้ขนาดนี้ผมคิดว่าดีนะครับเพลงที่ เรียบเรียงหรือแต่งขึ้นมาใหม่นี้ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรเลยนะครับจะเป็นเรียกว่าจะคำสัมผัสกันสำหรับเรื่องราวแล้วก็คำพูดในบทเพลง เหมือนกับว่าในกลุ่มเราอายุขนาดนี้พูดในเรื่องแค่นี้พูดได้เหมาะสมครับขอชมเชยว่าดีขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเชิญพี่อ้วนค่ะ
สวัสดีครับวงพริกขี้หนูครับ พี่ว่า คงจะถูกใจของคนดูที่นี่เยอะๆเลยนะครับผมดูจากความประทับใจนะครับน้องทอฟฟี่อายุเท่าไหร่ลูก
อายุ 9 ปีค่ะ
โอ้ แล้วน้องมือกลองล่ะครับ13โอ้โห เป็นวงที่เล่นแล้วมีความเป็นมืออาชีพชัดขึ้นมากๆนะครับอยากให้น้องๆเนี่ยจับกลุ่มรวมตัวกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อายุแค่นี้แล้วทำได้ขนาดนี้พี่ว่าพี่ประทับใจครับ ครับขอให้น้องประสบความสำเร็จนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะเชิญพี่ออสค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อุณหภูมิของ ความเผ็ดของพริกขี้หนูแรงนะ ครับ ตอน ขึ้นมาแนะนำตัวดีครับ น้องอายุ9 ขวบอายุน้อยกว่าลูกสาวพี่ นะครับ พี่ ครับ ครับ เมื่อกี้นี้นิดนึงครับเพลงที่ แต่งขึ้นมาแล้วก็วงเรียบเรียงเสียงประสานเองนะครับ อยากให้ มีท่อนที่จำนะครับสักท่อนหนึ่ง นะครับเพลงดีแล้วก็ดนตรีทำนองฟังง่าย อยากให้มีท่อนจำครับมันขาดท่อนจำไปนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆ ครับ อยากให้ประสานเสียงเยอะกว่านี้นิดนึง นักร้องไม่ต้องพูดถึงดีแล้วล่ะครับฝึกอีก เยอะๆอนาคต เป็นนักร้องอาชีพแน่ๆครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรนะครับขอให้โชคดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ